สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเจาะลึกชะตามนต์จันทรา พื้นที่แห่งสติและปัญญาที่จะพาคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว วันนี้เราเดินทางมาถึงคิวของพี่ใหญ่แห่งจักรราศีผู้มีความอดทนเป็นเลิศ นั่นคือลัคนาราศีมังกร กับดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2568 แบบจัดเต็มเจาะลึกส่งท้ายปีกันค่ะ ก่อนอื่นเช็คกันให้ชัวร์ก่อนนะคะสำหรับใครที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์ ตามหลักจันทรคติไทย หรือใครที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร คุณคือสถาปนิกผู้สร้างโลก คือผู้ที่มีความมุ่งมั่นดั่งภูผา ที่ไม่เคยหวั่นไหวต่อพายุ และในเดือนนี้บอกเลยค่ะว่า ความเหนื่อยยากที่คุณแบกมาตลอดทั้งปีกำลังจะเปลี่ยนเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ เพราะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมเป็นต้นไป หลายคนได้ยินชื่อดาวเสาร์แล้วกลัว แต่สำหรับชาวมังกร ดาวเสาร์คือเพื่อนแท้ค่ะ การเป็นมหาจักรครั้งนี้ หมายถึงความยิ่งใหญ่ที่ได้มาด้วยลำแข้งของตัวเอง ทุกความพยายาม ทุกหยาดเหงื่อที่คุณสะสมมา จะเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นเป็นรูปธรรม คุณจะรู้สึกมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง เหมือนได้รับเกราะเหล็ก นอกจากนี้ดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีกรกฎก็ยังส่งมุมดีมาเสริมเรื่องการเงินและความมั่นคงในครอบครัว แต่ก็ยังมีจุดที่ต้องระวังนิดหน่อยในช่วงวันที่ 1-12 ธันวาคม เพราะดาวมฤตยูและดาวเสาร์ยังทำมุมกดดันกันอยู่ เปรียบเสมือนการตรวจรับงานงวดสุดท้ายก่อนส่งมอบ งานเก่าๆ ปัญหาเรื้อรัง หรือความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง อาจจะโผล่มาให้คุณต้องสะสาง ขอให้คุณใช้วินัยและความสุขุมจัดการไปทีละเรื่อง พอหลังวันที่ 15 ธันวาคมไปแล้ว ฟ้าจะเปิดโล่ง คุณจะรู้สึกเบาสบายเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ มาต่อกันที่เรื่องปากท้องและการเงิน เดือนนี้การเงินของคุณมั่นคงและแข็งแรงมาก เปรียบเสมือนป้อมปราการที่ไม่มีใครทำลายได้ 1. สำหรับคนทำงานประจำ ข่าวดีเรื่องโบนัสและเงินพิเศษ มีเกณฑ์จะได้รับสูงมาก และไม่ใช่ได้เพราะโชคช่วยนะคะ แต่ได้จากผลงานที่คุณทำสะสมมา เจ้านายเห็นความทุ่มเทของคุณ และพร้อมจะตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อ 2. สำหรับคนค้าขายและเจ้าของธุรกิจ ยอดขายจะเติบโตอย่างมั่นคง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงระยะยาว เช่น อสังหาริมทรัพย์ วัสดุก่อสร้าง ประกันชีวิต หรือสินค้าปัจจัย 4 ลูกค้าจะมองหาความคุ้มค่าและความทนทาน ซึ่งแบรนด์ของคุณตอบโจทย์ที่สุด 3. สายลงทุน ชาวมังกรที่ลงทุนในหุ้นพื้นฐานดี หรืออสังหาริมทรัพย์ ช่วงวันที่ 18 ถึง 22 ธันวาคม เป็นช่วงจังหวะที่ดีมาก ดาวพฤหัสส่งพลังแห่งความมั่งคั่ง ใครที่รอจังหวะขายที่ดิน หรือปล่อยเช่าคอนโด จะมีเกณฑ์ปิดดีลได้สำเร็จ หรือมีเกณฑ์ได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่จากญาติผู้ใหญ่ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ให้ลองหาเครื่องประดับสีเทาถ่าน หรือสีน้ำเงินเข้มมาใส่ในวันเสาร์ และเวลาเจรจาธุรกิจ ให้ใช้บุคลิกที่ดูภูมิฐาน น่าเชื่อถือ พูดจาหนักแน่น เงินจะไหลมาเทมา เพราะลูกค้าวางใจในความมืออาชีพของคุณ ขยับมาที่เรื่องการงาน เดือนนี้งานของคุณเดินหน้าเต็มสูบด้วยพลังแห่งความรับผิดชอบ ใครที่รอเลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือน มีลุ้นสูงมาก เพราะเจ้านายต้องการคนที่มีความเป็นผู้นำและพึ่งพาได้ ซึ่งนั่นคือคุณ 1. คนทำงานประจำ คุณเปรียบเสมือนเสาหลักของทีม เดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้คุมโปรเจกต์ใหญ่ที่มีความสำคัญต่อบริษัทมาก ซึ่งถ้าทำสำเร็จ ชื่อเสียงของคุณจะได้รับการยอมรับไปอีกนาน 2. คนทำธุรกิจ มีโอกาสได้พาร์ทเนอร์ใหม่ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน หรือองค์กรขนาดใหญ่เข้ามาช่วยขยายฐานธุรกิจให้มั่นคงยิ่งขึ้น 3. สายฟรีแลนซ์ งานจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้วินัย การวางแผน และความละเอียดรอบคอบ ลูกค้าจะวิ่งเข้าหาคุณ เพราะเขาต้องการงานคุณภาพที่ไม่ต้องตามแก้ วันที่ 20 ธันวาคม ถือเป็นฤกษ์ดีที่สุดสำหรับการนำเสนอแผนงานระยะยาว ประชุมผู้ถือหุ้น หรือไลฟ์สดขายของล็อตใหญ่ จะปังมาก และได้รับความไว้วางใจสูงสุด เคล็ดลับเพิ่มพลังการทำงาน ทุกเช้าก่อนเริ่มงาน ให้ยืนหน้ากระจก ยืดตัวตรง ทำท่าทางให้สง่าผ่าเผย แล้วพูดกับตัวเองดังๆ 3 ครั้ง ว่า วันนี้ฉันคือผู้สร้างรากฐาน ฉันแข็งแกร่งและทำสำเร็จ พลังแห่งความเชื่อมั่นนี้จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกงานยากไปแบบชิลๆเลยค่ะ
มาถึงเรื่องของหัวใจ ความรักของเจ้ามังกรเดือนนี้ต้องบอกว่ามั่นคงและอบอุ่นเหมือนนั่งผิงไฟในหน้าหนาวค่ะสำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะได้เจอคนดีๆ เข้ามาแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อาจเป็นคนที่รู้จักกันมานาน เพื่อนเก่า หรือคนที่ทำงานในสายอาชีพเดียวกัน เขาคนนี้จะเข้ามาช่วย support ความรู้สึก และเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณสำหรับคนคุย ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่จริงจังมากขึ้น มีโอกาสได้สถานะที่ชัดเจน หรือมีการพาไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของความสัมพันธ์ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ช่วงนี้แน่นแฟ้นมาก คุณและคนรักจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น การซื้อบ้าน การเก็บเงินแต่งงาน หรือการวางแผนมีลูก เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างครอบครัวอย่างแท้จริง วันที่ 18-20 ธันวาคม เป็นช่วงที่ดวงความรักพีคที่สุด ลองหาเวลาชวนแฟนไปทานข้าวในร้านอาหารเก่าแก่ หรือร้านที่มีบรรยากาศคลาสสิก ความขลังของสถานที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ ทริคเสริมเสน่ห์ในวันเดท แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าโทน สีเทาควันบุหรี่ หรือสีน้ำเงินเนวี่บลู จะช่วยขับบุคลิกให้ดูเป็นผู้ใหญ่ และน่าเชื่อถือ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยที่ได้อยู่ข้างๆคุณค่ะ ในส่วนของสุขภาพ ร่างกายโดยรวมแข็งแรงดีค่ะ แข็งแกร่งดังหินผา แต่สิ่งที่ชาวมังกรต้องระวังคือ โรคของฟิซินโดรม ปวดหลัง ปวดไหล่และกระดูก เนื่องจากดาวเสาร์ส่งผลให้กล้ามเนื้อ ตึงเครียดง่ายจากการทำงานหนัก และระวังเรื่องน้ำหนักตัวจากการกินเลี้ยงสังสรรค์ด้วยนะคะ เคล็ดลับดูแลสุขภาพ ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวฝานบางๆทันที จะช่วยดีท็อกซ์ของเสีย ลดพุง และลองหาเวลายืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือทำโยคะเบาๆก่อนนอน จะช่วยคลายความตึงเครียด และทำให้หลับสบายยิ่งขึ้นค่ะ เข้าสู่ช่วงมูเตลูเสริมดวงกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวมังกรต้องเน้นพลังแห่งความมั่นคงและบารมี ไอเทมนำโชคที่มนต์จันทราแนะนำคือ เครื่องประดับสีเทาหรือสีน้ำเงินเข้ม เช่น หินโอนิกซ์ที่ช่วยเสริมพลังอำนาจและการปกป้อง หรือหินแบล็กทัวมาลีนที่ช่วยขจัดพลังงานลบ พกติดตัวไว้จะช่วยให้จิตใจสงบและมั่นคงค่ะ ต้นไม้มงคล แนะนำต้นกวากมรกตหรือต้นลิ้มมังกร ปลูกไว้ที่โต๊ะทำงานหรือหน้าบ้าน จะช่วยดูดซับและปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย เคล็ดลับพิเศษ ลองเปลี่ยนภาพพื้นหลังโทรศัพท์เป็น รูปภูเขาสูงตระหง่าน หรือรูปตึกสูงเสียดฟ้า พลังของความสูงส่งและมั่นคงในภาพ จะช่วยดึงดูดเงินทองและความสำเร็จให้ไหลมาเทมา การเสริมดวงในรูปแบบการกระทำ แนะนำให้ทำบุญด้วยการบริจาคสิ่งของให้โครงการพัฒนาอาชีพ บริจาคอิฐหินปูนทรายให้วัด หรือสนับสนุนทุนการศึกษา เพราะชาวมังกรคือผู้สร้าง การทำบุญด้านนี้จะช่วยเสริมฐานดวงให้แน่นปึก และถ้ามีโอกาสไปวัด ให้ไปไหว้ขอพรเรื่องความสำเร็จที่วัดที่มีเจดีย์สีเทาหรือเจดีย์หินเก่าแก่ จุดเทียนสีเทา9เล่มในทุกวันเสาร์ แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีให้หน้าที่การงานมั่นคง การเงินมั่งคั่ง แสงเทียนสีเทาจะช่วยเรียกพลังวินัยและความสำเร็จเข้าสู่ตัวคุณค่ะ สำหรับสายเสี่ยงโชค เดือนนี้ดวงโชคลาภเด่นมาก มีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนโตจากเลขที่บ้าน เลขรถ หรือเลขที่เกี่ยวกับสิ่งก่อสร้าง เลขมงคลนำโชคที่ดาวเสาร์กระซิบบอกมาคือ 4 8 และ 10 ลองนำไปจับคู่สวยๆ เช่น 48 84 148 หรือ 285 ก็มาแรงมากค่ะ วันที่ดวงเปิดเต็มที่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคคือวันที่ 20 ธันวาคมค่ะ ลองเสี่ยงดูสักนิดเผื่อจะได้เงินก้อนมาโปะบ้านโปะรถต้อนรับปีใหม่ บทสรุปส่งท้ายจากใจมนจันทราถึงชาวมังกรทุกท่าน เดือนนี้คุณคือ แม่ทัพผู้พิชิตความสำเร็จค่ะ คุณมีดวงมั่นคงและรวยยาวรออยู่ ขอแค่คุณรักษาวินัย ความมุ่งมั่น และความอดทนแบบที่คุณถนัด เงินทองและความสำเร็จจะไหลมาหาคุณเองอย่างไม่ขาดสาย ยิ้มเยอะๆ พูดจาดีๆ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ แล้วโชคชะตาจะเข้าข้างคนขยันอย่างคุณแน่นอน เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม 2565 ปังปังรวยรวยมั่นคงแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนชาวมังกรได้ดูกัน และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทราไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิคะว่า คุณเกิดวันไหน หรือพิมพ์คำว่า ฉันคือผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นการยืนยันรับคำทำนายดีๆ ไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ